หนุ่มเก็บของเก่าเก็บเงินแสนส่งตำรวจ วันที่ 13 มีนาคม 2568 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพัก ได้มีนายบุญกองหรือนายน้ำฝนอายุ 28 ปี บ้านอยู่ตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี ปั่นจักรยานรถเข็นของเก่า เข้ามาแจ้งความว่าได้เก็บเงินสดเป็นธนบัตร 1,000 บาทได้ 1 ปึก ไม่ทราบเป็นของใคร จึงอยากให้ตำรวจช่วยตามหาเจ้าของ โดยเก็บได้ที่ริมถนนกลางใหญ่น้ำโสม หน้าบริษัทเมืองไทยแคปิตอลสาขาตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีตำรวจจึงได้ทำการนับธนบัตร พบว่าเป็นเงินจำนวน 100,000 บาท จึงได้ทำการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ก่อนที่จะพานายน้ำฝนไปทำการชี้จุดที่เก็บเงินสดได้ เพื่อจะได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน และกำลังจะทำการตรวจเช็คกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง เพื่อหาเบาะแสว่าใครเป็นเจ้าของ ระหว่างนั้นก็มีนางปิยนุชอายุ 41 ปีได้ขับรถกระบะ มากับครอบครัวที่จุดเกิดเหตุ เพื่อมาตามหาเงินสดที่ทำหล่นไว้เช่นกัน จึงได้เชิญตัวทั้งหมดไปทำการสอบสวน และพิสูจน์ทราบเรื่องราวทั้งหมดที่โรงพัก เมื่อมาถึงโรงพักผู้กำกับสภ.กลางใหญ่ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด มาสอบถามที่มาที่ไปของเหตุการณ์ทั้งหมด นางปิยนุชเล่าว่า มีอาชีพรับซื้อยางพารา วันนี้ต้องใช้เงินสดจำนวนมาก เพื่อรับซื้อยางพาราจากเกษตรกรในพื้นที่ จึงได้นำสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 11 เส้น ไปจำนำที่ร้านทอง ได้เงินสดมา 450,000 บาท เมื่อกลับมารับซื้อตรวจเช็คดูเงินอีกครั้งเพราะว่าเงินสดหายไป 1 ปึก เหลือแค่ 350,000 บาท หาในรถแล้วก็ไม่เจอ จึงพากันย้อนกลับมาที่ร้านทอง เช็คกล้องวงจรปิด ก็เห็นว่าส่งมอบเงินครบถ้วน จึงย้อนมาตรงจุดเกิดเหตุ ซึ่งเป็นจุดที่จอดรถเพื่อกดเงินจากตู้ ATM ก็เห็นตำรวจอยู่ตรงนี้พอดี เมื่อพิสูจน์ได้แน่ชัดแล้ว จึงมอบเงินทั้งหมดคืนแก่นางปิยนุชท่ามกลางความดีใจของญาติ นางปิยนุชได้กล่าวขอบคุณนายน้ำฝน จากนั้นได้มอบสินน้ำใจให้นายน้ำฝน เป็นเงินจำนวน 3,000 บาท และนำจักรยานและรถเข็นขึ้นรถกระบะไปส่งที่บ้าน เมื่อไปถึงที่บ้านเห็นสภาพบ้านแล้วนางปิยนุชบอกว่าน้องเขาน่าสงสารมาก ต้องเก็บของเก่าขาย 10 วันเอาไปขายทีนึงได้เงินประมาณ 500-600 บาท อยู่กับยายอายุ 70 ปี หาเลี้ยงยายไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นายน้ำฝนหนุ่มเก็บของเก่าได้เล่าว่ามีอาชีพรับจ้างทั่วไป เวลาไม่มีคนจ้างก็จะปั่นจักรยานพ่วงรถเข็นออกจากบ้านแต่เช้า เพื่อหาเก็บขยะรีไซเคิลไว้ขายทำมายังไม่ถึงปีเลย ส่วนจักรยานได้มาจากเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็ไปซื้อมาราคา 2,600 บาท ส่วนเงิน 100,000 บาทที่เก็บได้และไม่เอาไปเป็นของตัวเอง เพราะว่าไม่ใช่ของเราและเราก็ไม่อยากได้เพราะยายเป็นคนสอนตนไว้ ส่วนเหตุการณ์ตอนนั้นขณะกำลังเดินหาเก็บขยะรีไซเคิลเห็นเงินเป็นปึกอยู่บนพื้นริมถนนข้างเสาไฟฟ้าพอเห็นก็รีบหยิบขึ้นมาแล้วก็รีบปั่นจักรยานไปแจ้งตำรวจและดีใจที่จะได้งานทำจะกลับไปบอกยายส่วนนางปิยนุชเป็นเสมียนลานยางปรีชากลางใหญ่ได้ไปปรึกษากับนางวิไลซึ่งเป็นเจ้าของกิจการลานยางปรีชากลางใหญ่ แล้วนางวิไลตกลงจะรับน้องน้ำฝนเข้าทำงาน โดยกล่าวว่าจะดูแลให้เขาทำงานประจำที่ลานยาง ก็ดูน้องน้ำฝนจะเหมาะกับงานส่วนไหน ตนชอบน้องที่ไม่มีความโลภและเป็นคนนิ่ง จิตใจดี ไม่อยากได้ของใคร ที่สำคัญเป็นคนซื่อสัตย์ จบข่าว สวัสดีครับ